เอาเลยครับผม <coughs> กิจกรรมดีๆนะครับผมกับลุ้นมูลค่า 10,000 บาทนะครับผมจาก GM Club นะครับผมซึ่งกิจกรรมง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดกิจกรรมร่วมสนุกนะฮะทำตามนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เข้ามาที่โทปี้นะครับผมและวิธีการนะครับผมในการเข้าถึงนะครับ ผมก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะแค่ visit นะครับผมเข้าไปดูนะฮะทำตามนี้เลยฮะเดี๋ยวล็อกอินผ่านตัว Google นะครับผม โอเคครับ จากนั้นคุณก็ <coughs> visit เข้าเลยนะครับผม เข้าดูนะฮะ อนุญาตนะครับผม ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหานะฮะ ลอง recheck ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็น MOONLAB นะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมก็กดไลค์ Twitter นะครับ กดเข้าตามขั้นตอนได้เลยครับผมไม่ได้มียุ่งยากแน่นอนฮะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ retweet นะครับผมให้เรียบร้อยนะฮะ ไม่ยุ่งยากครับไม่ยุ่งยาก มันมีขั้นตอนในการทำทั้งหมดนะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บ enter draw นะครับผม พอเสร็จปุ๊บนะฮะ อาจจะมีตัว unlock ขึ้นมานะครับผม ซึ่งคุณสามารถที่จะ visit ได้นะครับใน diary ต่อวันแล้วก็ดาวน์โหลด MOONLAB ได้นะครับผม ซึ่งนี้เรา visit page นะฮะ เพจมันเข้าไม่ได้เฉยเลย ไม่เป็นไร อันไหนเข้าไม่ได้อย่าไปซีเรียสมันฮะ ดาวน์โหลด MOONLAB นะครับผมก็กดเข้าไปดาวน์โหลดนะครับผม ซึ่งทั้งหมดนะครับผมที่คุณสามารถทำได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นี่ Lucky Draw นะครับผมวันที่ 15 นะครับผม โดยรวมๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยจ้ะ สามารถดาวน์โหลดผ่านตัว Apple Store ได้นะครับผมซึ่ง ผมโหลดไม่ได้เพราะผมใช้ Android นะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับตัว Entry นะครับผมในการเข้าถึงนะครับผมก็ลองกันดูกันได้เนาะอันนี้ตอนนี้มีคนอยู่ในประเทศไทยนะครับผมรวมอยู่ 54 คนนะครับผมถ้ามีคนเอาลงไปเพิ่มมันก็จะมีโอกาสได้เพิ่มนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ